วันนี้คนที่ชวนมาคุยครับผมสาวใต้แต่ใช้ชื่อเป็นศัพท์ทางเหนือคุณอุ๊ยคำนั่นเองสาวนักธุรกิจ
เรียนจบเข้างานประจำเป็นสาวแบงค์จากสาวแบงค์ก็ออกมาทำธุรกิจส่วนตัว เปิดร้านอาหารกับครอบครัว
ฟังดูมันก็น่าจะไปได้สวยมากดูเป็นสาวนักธุรกิจที่ดูมีหน้าที่การงานที่ดี
ภาพมันดูดี มันก็เหนื่อยมันต้องมีเงินลงทุน
อือฮึ
มีเงินหมุนเวียน มันอยู่ในจุดที่อุ้ยรู้สึกว่าอุ้ยหาเงินได้นะคะคุณเอิร์ธแต่มันไม่เหลือ มันยังไม่ตอบโจทย์อะ
ณปัจจุบันสิ่งที่ทำอยู่ก็เรียกว่านักธุรกิจเหมือนกันแล้วมันต่างกันยังไง
คนละเรื่องกันเลยค่ะ ลงทุนครั้งเดียวสร้างรายได้ได้ทุกวัน จนอุ้ยมาเจอธุรกิจ Amwish เนี่ยแหละ
ขายตรงเป็นช้อยส์แรกๆไหมที่เราเลือก
ไม่ที่ผ่านมามีคนมาชวนเราขายตรงเยอะนะคะ ไปฟังแต่ก็ไม่เคยคิดจะทำ
เพราะว่าอะไรอ่ะ
ภาพลักษณ์ที่คนมองเข้ามาส่วนใหญ่มองลบ เมื่อ แปด ปีที่แล้วอุ้ยมาเจอธุรกิจ Amwish วันนั้นอุ้ยก็ยังไม่ได้เห็นความสวยงามของมันนะคะ จนเราเข้ามาสัมผัสเข้ามาเรียนรู้จริงๆ
อือฮึ
ปัญหาที่เราจะต้องเจอคนสำเร็จเขาเจอมาหมดแล้วคุณมาทางนี้คุณจะเจออะไร
อา
สายตาที่เหยียดหยามขายตรงเหรอคำปฏิเสธนะ นินทาคุณจะเจอคนที่ดีๆกันอยู่คุยๆกันอยู่ พอเรารู้ว่าเราทำขายตรงก็หายไปเลยอย่างเงี้ย ทุกอย่างคุณจะเจอตื้อง้อขอขายไปนั่งประชุมปรบมือโดนล้างสมองต่างๆ คือคนส่วนใหญ่มองลบทำขายตรงเหรอมันดูแบบภาพมันลบ แต่ถ้าคุณฝ่ามันไปได้ ปลายทางอ่ะมันคุ้มค่ากับทั้งชีวิตที่คุณรออยู่ เปิดใจเข้ามาเหมือนเราแกะผ้าขี้ริ้วออก เราจะเจอว่านี่แหละคือทอง
อืม วันนี้คนที่ชวนมาคุยครับผมเป็นผู้หญิงที่ถ้าแนะนำชื่อครับคิดว่าน่าจะเป็นสาวเหนือแต่ผมปรากฏไม่เธอสาวใต้แต่ใช้ชื่อเป็นศัพท์ทางเหนือคุณอุ๊ยคำนั่นเองสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับครับผมนะครับคุณอุ๊ยคำเป็นสาวใต้
วิคำ สาวใต้ดูผิวดูตา
<laughs> แต่ว่าเป็นชื่ออุ๊ยคำเพราะว่าเป็นคำที่คุณแม่ชอบก็เลยเอามาตั้งเป็นชื่อสาวใต้จังหวัดอะไรครับ
ค่ะ อืม จังหวัดสงขลาค่ะ เรียนจบก็เข้างานประจำค่ะ เป็นสาวแบงค์มา
อา
สาม ปี หลังจากสาวแบงค์ก็ออกมาทำธุรกิจส่วนตัวค่ะคุณเอิร์ธเริ่มตั้งแต่ธุรกิจนำเข้าค่ะทำนำเข้าเป็นแร่เซรามิกเป็นดินขาวค่ะนำเข้าจากมาเลเซียจากจีนส่งโรงงานผลิตเซรามิกในประเทศทางภาคเหนือภาคกลางมีบ้าง
อือหือ
แล้วก็จะมีธุรกิจเกี่ยวกับทำร้านอาหารกับครอบครัวคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็มีเป็นทำขนม ช่วงนั้นรู้สึกแบบเขาฮิตเรื่องของมีแบรนด์ส่วนตัวก็เลยทำขนมเป็น
อา
packaging คือขนมพื้นเมืองของทางภาคใต้ เพียงแต่เราแค่เอามายกระดับ packaging ดีๆหน่อยส่งตามสนามบินใน
อือหือ
ภาคใต้อย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งฟังดูมันก็น่าจะไปได้สวยมากดูเป็นสาวนักธุรกิจที่แบบว่าดูมีหน้าที่การงานที่ดี
คนชอบมองว่านักธุรกิจแบบภาพมันดูดี แต่ว่าจริงๆวิมองว่ามันเหนื่อยเหมือนกัน เพราะว่าเหนื่อยกับเงินหมุน
อือหือ
มันต้องมีเงินลงทุน มีเงินหมุนเวียน ก็ต้องจัดการหมดทุกอย่างเหมือนกัน
แต่ณปัจจุบันสิ่งที่ทำอยู่ก็เรียกว่านักธุรกิจเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
แล้วมันต่างกันยังไงอะ
ต่างกันยังไงกับธุรกิจ Amwish Unitech ที่ทำอยู่ใช่ไหมคะคนละเรื่องกันเลยค่ะ
อือหือ ยังไงครับ
เป็นธุรกิจที่ลงทุนครั้งเดียว ซึ่งปกติอุ้ยอยู่แต่กับธุรกิจที่ต้องใช้เงินลงทุนลูกจ้างหน้าร้านสต็อกการจัดการทุกอย่าง แต่อุ้ยมาเจอ Amwish ที่มันเป็นการลงทุนแค่ครั้งเดียว แล้วมันสามารถสร้างรายได้ได้ทุกวัน แล้วมันก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆ แม้ว่าสภาวะเศรษฐกิจสังคม การเมืองไม่มีผล แต่ในธุรกิจเดิมที่อุ้ยทำมาอยู่ อย่างเช่นช่วงโควิด มีผลมากเลยค่ะกับธุรกิจนำเข้าส่งออก
ยกตัวอย่างได้ไหมที่ผ่านมาดูมันแบบว่าการทำธุรกิจถ้าเป็นธุรกิจของตัวเองหรือธุรกิจของครอบครัวธุรกิจกับเพื่อนน่ะมันสามารถมีปัญหาได้ยังไงแล้วถ้าเปรียบเทียบกับการเป็นนักธุรกิจของธุรกิจขายตรง
ค่ะ วิว่าทุกอาชีพทุกธุรกิจมันมีปัญหาอยู่แล้วค่ะ อย่างเช่นปัญหาที่วิทำนำเข้าอย่างเงี้ยค่ะ ยิ่งเป็นล็อตใหญ่ๆเนี่ยมันก็เป็นเงินเชื่ออยู่ละต้องรอเครดิตการติดต่อ
อ่า
อย่างเช่นวินำเข้าอย่างเงี้ยช่วงโควิดที่ผ่านมามีการล็อกประเทศ
อืม
ลูกค้าเราส่งออกไม่ได้เรานำเข้ามาไม่ได้ก็มีปัญหา
อือฮึ
หรือแม้กระทั่งธุรกิจเล็กๆที่เราทำอยู่ มันก็ต้องใช้เงินหมุนเวียนอยู่ตลอดเวลาเลยอย่างเงี้ยค่ะ พอเราทำมาสักประมาณ หกเจ็ด ปีอ่ะ มันอยู่ในจุดที่อุ้ยรู้สึกว่าอุ้ยหาเงินได้นะคะคุณเอิร์ธ แต่มันไม่เหลือ มันหามาพอที่จะจ่ายกับค่าใช้จ่ายที่เรามีอ่ะ แต่มันไม่เหลือมากพอที่จะทำให้อุ้ยรู้สึกว่ามันอุ่นใจอ่ะ
อ่า
มันมาถึงจุดๆนั้นเราก็เลยเริ่มรู้สึกว่ามันยังไม่ตอบโจทย์อ่ะ ถ้าวันนึงเกิดอะไรอุบัติเหตุขึ้นมาแล้วมันต้องใช้เงินก้อนอ่ะ
อืม
เราอาจจะมีทรัพย์สินแต่ทรัพย์สินที่มีมันก็ไม่ได้เปลี่ยนเป็นเงินเหมือนกับเรามีเงินนิ่งๆในบัญชีให้เราอุ่นใจ
อือหือ
อันนั้นเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำ
ในแง่ของสภาพคล่องถูกไหม
ใช่อุ้ยก็เลยรู้สึกว่ามันยังไม่ตอบโจทย์จนอุ้ยมาเจอธุรกิจ Amwish นี่แหละค่ะข้อดีของธุรกิจเครือข่ายปัญหาที่เราจะต้องเจอคนสำเร็จเขาเจอมาหมดแล้วเขาบอกเราแล้วว่าคุณมาทางนี้คุณจะเจออะไรคุณจะเจอสายตาที่เหยียดหยามคุณนะว่าขายตรงเหรอคุณจะเจอคำปฏิเสธนะคุณจะเจอคำนินทาคุณจะเจอคนที่ดีๆกันอยู่คุยๆกันอยู่พอรู้ว่าเราทำขายตรงก็หายไปเลยอย่างเงี้ยต้องเดินทางคนเดียวเหนื่อยนะดึกนะไกลนะทุกอย่างคุณจะเจอแต่ถ้าคุณฝ่ามันไปได้ปลายทางอ่ะมันคุ้มค่ากับทั้งชีวิตที่คุณรออยู่
อา อืม คำว่าเจอธุรกิจ Amwish เจอธุรกิจขายตรงอย่างอื่นมาก่อนไหมหรือว่าการเลือก choice ที่เลือกเพราะบอกพยายามควานหาเนี่ยขายตรงเป็น choice แรกๆไหม
ไม่ได้เป็นช้อยแรกเลยค่ะ มันน่าจะเป็นความบังเอิญมากกว่า ที่ผ่านมามีคนมาชวนเราเยอะนะคะ ไม่ได้ปิดใจด้วยไปฟังแต่ก็ไม่เคยคิดจะทำถ้าถามอุ้ยตอนนี้ธุรกิจขายตรงมันเหมือนผ้าขี้ริ้วห่อทองอะสังคมทั่วไปภาพลักษณ์ที่คนมองเข้ามาค่ะ
เพราะว่าอะไรอ่ะ อ่า
ส่วนใหญ่มองลบ ตื้อง้อขอขายไปนั่งประชุมปรบมือโดนล้างสมองต่างๆ คือคนส่วนใหญ่มองลบ แต่ถ้าเรามีโอกาสได้เปิดใจเข้ามา เหมือนเราแกะผ้าขี้ริ้วออกเราจะเจอว่านี่แหละคือทองอย่างที่อุ้ยเจอค่ะ
อืม อืม กับคำว่าเป็นคนขายตรงเราก็จะรู้สึกแหยงๆนะตอนแรก
คือไม่ได้ถึงกับแหยงนะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้มองมันบวกว่ามันมีคุณค่าช่วงแรกอะนะคะ จนเราเข้ามาสัมผัสจริงๆ ถือว่าเป็นสังคมที่เปลี่ยนคนธรรมดาให้มีแนวคิดใหม่ๆ ให้กลายเป็นคนที่เป็นนักสู้ เราก็กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองมากมาย เป็นสังคมที่ดีมากๆ ทั้งในเรื่องของความคิดจิตใจ ความอดทน หรือการมีเป้าหมาย เพราะเอาจริงๆที่ผ่านมาค่ะ ในช่วงที่เราเรียนจบทำงานมา อุ้ยไม่เคยมีเป้าหมายอะไรที่มันชัดเจน เราทำงานเหมือนเราเดินทางมีอาชีพมีรายได้มาสักพักหนึ่งแล้วอะเหมือนเราอยู่บนถนนนะคะคุณเอิร์ธถนนที่ไฟมันสวยเนาะขับมา แปดเก้า ปีแล้วอะแต่ยังมองไม่เห็นปลายทางเลยอะมันยังไปไม่ถึงมันเลยทำให้เรารู้สึกแบบมันใช่ไหมแต่วันนี้เมื่อแปดปีที่แล้วอุ้ยมาเจอธุรกิจ
เออ
Amwish วันนั้นอุ้ยก็ยังไม่ได้เห็นความสวยงามของมันนะคะจนเราเข้ามาสัมผัสเข้ามาเรียนรู้จริงๆแต่ถ้าถามวันนี้ที่เรานั่งคุยกันอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนเราเจออีกทางนึงอะทางลัดเล็กๆมันใช้เวลาไม่นานนะปลายทางมันมีเป้าหมายแต่ทางเนี้ย
อือฮึ
มันขรุขระนะ ทางนี้มันมืดนะ มันเปลี่ยวนะ หลุมมันเยอะมากเลย มันไม่เหมือนบนถนนใหญ่ที่มีไฟสาดส่อง แล้วคุณขับสบายๆ แต่ถามว่าอุ๊ยอะมาบนถนนใหญ่มาแบบจนอายุ สามสิบอะอุ๊ยยังไม่เห็นปลายทาง อุ๊ยยังรู้สึกแบบมันไม่ใช่อะแต่พอวันนี้อุ๊ยเจอทางลัดที่ถ้าเราไปทางเนี้ยอีก สาม ปี ห้า ปีอะแต่เป้าหมายทุกอย่างอุ๊ยมันอยู่ปลายทาง อุ๊ยแลกอุ๊ยไป
และแล้วเอาเข้าจริงคือจุดเปลี่ยนจริงๆคืออะไรอะเรื่องของรายได้เป็นหลักเหรอหรือว่ายังไง
สำหรับอุ๊ยอะค่ะหนึ่งเลยก็คือว่าจริงๆตอนทำธุรกิจ Amwish อุ๊ยก็ยังถือธุรกิจส่วนตัวอยู่แต่มันเกิดการเปรียบเทียบว่าในวันที่เราคืนทุนกับธุรกิจ
อืม อือหือ
Amwish จากเงินที่เราลงทุนไปอะค่ะเดี๋ยวอุ๊ยขอ part ในเรื่องของมองเป็นธุรกิจก่อนเงินที่อุ๊ยลงทุนไปพอคืนทุนมาปุ๊บอะมันไม่มีการลงทุนซ้ำอุ๊ยก็ไปเปรียบเทียบกับธุรกิจเดิมที่เราทำทุกธุรกิจมันยังต้องใช้เงินหมุนแต่
อ่า
Amwish คืนทุนปุ๊บที่เหลือยิ้มละวันนั้นหลังจากนี้มันคือกำไรคือมันยังไม่ใช่ passive คือเราก็ยังต้องมาทำค่ะแต่มันแค่เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราเห็นว่าธุรกิจเนี้ยเราไม่ต้องมาอยู่ในวงเวียนเดิมๆนี่เราเพิ่งเริ่มต้นถ้าเกิดว่าเรามาเรียนรู้ว่าการประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้เราต้องรู้อะไรบ้าง
อ๋อ อือหือ อืม
ความสำเร็จมันต้องการอะไรบ้างเราต้องรู้อะไรบ้างถ้าเรามาเรียนรู้เราก็สามารถกอบโกยกำไรที่เหลือหลังจากนี้ได้อันนี้คือในมุมของธุรกิจที่ทำให้อุ้ยมองรู้สึกว่ามันใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งพอเข้ามาอยู่ในธุรกิจของเครือข่ายอะค่ะก่อนหน้านี้ไม่เคยรู้เรื่องเงินสี่ด้านพ่อรวยสอนลูกไม่เคยสนใจแต่พอมาอยู่ในธุรกิจนี้อย่างที่อุ้ยบอกเลยค่ะสังคมในธุรกิจเครือข่ายเขาหล่อหลอมความคิดเรามันนึกย้อนว่าถ้าเรายังทำธุรกิจเดิมมันก็คือเราต้องใช้ร่างกายใช้แรงเราใช้เงินลงทุนใช้เวลาทุกอย่างเพื่อหารายได้แต่วันหนึ่งที่เราหยุดอะค่ะมันก็หยุดใช่ค่ะมันเหนื่อยมันเหนื่อยทุกธุรกิจแต่ในขณะที่ธุรกิจ
อืม อ่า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 
Amwish ที่นี่ถ้าเราสร้างแล้วเราสร้างเสร็จอะค่ะหลังจากนั้นอะเงินที่เราได้อะค่ะมันจะไม่ใช่แค่พอค่าใช้จ่ายรายวันของเราแต่มันจะมากพอให้เราเหลือเก็บแล้วมันจะมากพอในเรื่องของความมั่งคั่งแล้วเรื่องของรายได้ให้กับเราด้วยแล้วก็เรื่องของเวลาด้วย
ไปเที่ยวให้รางวัลชีวิตตัว่เองให้กับครอบครัวต่างๆนานา
ใช ใช่แล้วเอาจริงๆอุ๊ยรู้สึกว่าคนเราเวลามันมีไม่ได้เยอะ
อืม
ถ้าวันนี้เรามีสติแล้วเราถามตัวเองดูว่าวันนี้จุดที่เรากำลังยืนอยู่อะค่ะมันตอบโจทย์เราหรือยังเอาจริงๆตอนนี้วิจะสี่สิบถ้าสมมติว่าอายุเฉลี่ยของคนอยู่ที่แปดสิบนะคะคุณเอิร์ธเอาสี่สิบปีที่เหลือถ้าตีเป็นวันเนาะประมาณ
อืม
หนึ่งหมื่นสี่พัน ถ้าอุ้ยเอาเงิน หนึ่งหมื่นสี่พัน เนี่ยไปแลกเป็นเหรียญมาใส่กระเป๋าเอาไว้แต่ละวันอุ้ยทิ้งวันละเหรียญวันละเหรียญวันละเหรียญ หมื่นสี่พัน แป๊บเดียวนะคะคุณเอิร์ธจริงไหม
จริง
นิดเดียวดังนั้นเวลาคนเราอ่ะมันสั้นถามว่าเราเดินทางมาครึ่งชีวิตแล้วอะค่ะกับถนนที่สบายๆที่หลายคนเดินอยู่อะเห็นปลายทางหรือยัง
ไอ้แง่คิดต่างๆเหล่านี้มันมาจากไหนมันมาจากเราเริ่มหาอ่านเองหรือว่าเริ่มมาทำธุรกิจขายตรงเริ่มมาอยู่ในครอบครัว Amwish ถึงได้ข้อมูลเหล่านี้มา
ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีความคิดเรื่องราวแบบนี้เลยว่าชีวิตเราเราต้องการอะไรเรามีเวลาเหลือเท่าไหร่แล้วเครื่องมือที่เราทำอยู่อ่ะมันทำแค่หากินรายวันเลี้ยงดูตัวเองแค่วันต่อวัน
อืม
หรือฉันกำลังสร้างอะไรที่ฉันสร้างเสร็จคนเดียวแล้วมันสบายทั้งครอบครัว
อืม
แนวคิดเหล่านี้อุ้ยได้จากการที่อุ้ยเข้ามาอยู่ในธุรกิจ Amwish อุ้ยถึงได้บอกว่ามันเหมือนผ้าขี้ริ้วที่สังคมหรือหลายคนมองว่ามันแค่ขายของชวนคนน่ะแต่ถ้าคุณเข้ามาอยู่นี่คือสังคมที่มันเปลี่ยนคนคนนึงทั้งในเรื่องของมุมมองความคิด
อืม
โดยเฉพาะเรื่องของทัศนคติ ไม่ว่าอยู่ในธุรกิจอะไรปัญหาเจออยู่แล้ว แต่วันนี้ปัญหาที่เจอค่ะ เราจะมองในรูปแบบไหน มองให้เราหยุดตัวเอง หรือมองให้เราไปต่อข้างหน้า
เพราะแต่จริงๆจากที่คุยมาเนาะ
ค่ะ
คุณก็จะใช้คำว่าแบบเหนื่อยนะเหนื่อยนะไอ้คำว่าเหนื่อยเนี่ยถ้าขยายความมันต้องเหนื่อยยังไงบ้างอะ
การเหนื่อยในธุรกิจมันก็อยู่ที่มุมมองของเราด้วย วันนี้เราต้องเดินทางต้องทำงานการพักผ่อนเราน้อย เราอาจจะต้องแลกเวลากับการที่เราต้องอยู่กับครอบครัว แต่ถ้าเราปรับเรื่องเหล่านี้ค่ะ ว่ามันคือสิ่งที่เรากำลังทำและเราหาความสุขจากเรื่องเหล่านี้ได้ เช่น เราเดินทางตลอดเลย แต่การที่เราเดินทางไปเรากำลังที่จะไปเปลี่ยนแปลงชีวิตใครอีกหลายคนที่เขาอาจจะเจอปัญหาอย่างที่วิเคยเจอก็ได้
อืม
เราไปทำให้หลายคนเขามีสุขภาพที่ดีขึ้นจากผลิตภัณฑ์ที่ Amwish มี เราไปเปิดโอกาสมุมมองใหม่ๆ ต่อใครหลายคน อันนี้คือมุมมองที่เรามองมา แต่สิ่งที่วิบอกว่าเหนื่อยนะคือหลายคนอ่ะมักจะคิดว่ามันง่ายๆมาสบาย พอเข้ามาแล้วเจอปัญหานิดหน่อยคุณก็หลุดไปจากธุรกิจเพราะในความเป็นจริงอะค่ะ
อา
มันเป็นเรื่องธรรมชาติที่เราจะต้องเจอ ถ้าเราไม่ไปให้ค่าว่าเราไม่มีเวลาเลย เราเหนื่อยมาก เราเจอแต่คำปฏิเสธนู่นนั่นนี่ แต่ถ้าคุณมองว่านี่คือธรรมชาติของเส้นทางที่คุณเลือกอะอย่างที่วิบอกไง ถนนมันเป็นทางลัดนะคะ
อา
มันคด มันมืด หลุมมันเยอะนะ แต่ถ้าคุณรู้ว่าคุณไปอ่ะ
อา
ปลายทางคุณจะได้อะไร เราก็จะมองว่ามันต้องเจออยู่แล้ว
อา
แล้วเจอแล้วคุณจะแก้ปัญหายังไงต่อ เพื่อให้คุณอ่ะผ่านไปให้ถึงผ่านเส้นนี้ไป และใช้ระยะเวลาสั้นๆค่ะ
เมื่อตัดสินใจจะไปแล้ว no excuse anymore เนอะก็คือแบบว่าต้องไม่มีข้ออ้างต้องไม่มีข้อแก้ตัว
ถูกต้อง
เพราะเราตัดสินใจแล้วว่าไอ้ทางลัดนี่มันไปได้แน่ๆ
อืม ใช่
อาจจะระหกระเหินนิดหน่อย
หนึ่ง ก็ต้องเลือกบริษัทให้ถูกด้วย
<laughs>
อุ้ยคิดว่าบุญเก่าด้วยซ้ำนะคะที่
ยังไงครับ
ครั้งแรกที่ตัดสินใจเลือกธุรกิจ
อืม
อุ้ยมีโอกาสเจอ Amwish Unitech เป็นที่แรกก็คือ
แล้วเรา say yes ได้ง่ายๆเลยเหรอ
หนึ่งเลยก็คือเราฟังข้อมูลตัว Product ของ Amwish Unitech
อืม
ต้องบอกว่าตอนนั้นน่ะสิ่งที่อุ้ยเห็นจากตัว Product อุ้ยมองเห็นโอกาสในวิกฤต โดยเฉพาะเรื่องของผลิตภัณฑ์โซจางล้างหลอดเลือด
อืม
อุ้ยมีโอกาสได้เอามาให้พ่อกับแม่ใช้ แล้วเราพอไปศึกษาเราเข้าใจว่าทุกคนมีหลอดเลือดที่ทุกคนไม่เคยได้ล้างมาก่อนทุกคนดูแลแค่ไขมันในน้ำเลือด
อืม
แต่คุณไม่เคยล้างหลอดเลือดของคุณเลย ไม่แปลกใจเลยค่ะที่ทำไมคนสูงวัยปัญหาความดันไขมันโดยเฉพาะทุกวันนี้หลอดเลือดตีบตันอันดับหนึ่งทั่วโลก เพราะเราไม่เคยมีโอกาสล้าง แต่วันนี้ Amwish มีผลิตภัณฑ์ที่เขาสามารถล้างแก้ปัญหาต้นเหตุได้จริงๆ วันนั้นวิมองเห็นข้างหน้าเลยว่าพ่อเราก็กินยาความดันไขมัน พ่อแม่เราก็ไม่เคยล้าง ในประเทศไทยก็ไม่เคยมีใครล้างนี่มันตลาดขนาดมหาศาลมากๆ คิดเมื่อ แปด ปีที่แล้ว โดยที่ตอนนั้นข่าวคนตีบตันแตกเสียชีวิตอัมพฤกษ์อัมพาตยังไม่เยอะเท่าวันนี้
อืม
แล้วสิ่งที่อุ้ยมองเห็นอ่ะมันเป็นตามนั้นจริงๆ
อือฮึๆ
ทุกวันนี้ข่าวออกมาเยอะมากๆเลยค่ะ
อา
ยี่สิบ กว่าตีบแล้วอะค่ะคุณเอิร์ธ ดูแลตัวเองออกกำลังกายมาอย่างดี ตันอัมพฤกษ์อัมพาต
งั้นแสดงว่าจุดเริ่มต้น มาจาก Product ก่อนเหรอ
มันเริ่มต้นจากการที่เราอยู่ในช่วงวิกฤตด้วยว่าเราอยากที่จะมีอีกสักช่องทางหนึ่งที่เราอยากจะเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเราเองในเรื่องของรายได้
อือฮึ
แล้วพอเราเข้ามาศึกษาค่ะ product ที่เนี่ยมันเฉพาะมันไม่มีคู่แข่ง แล้วตลาดมันมหาศาลมากๆ นั่นคือสิ่งที่อุ้ยเห็นค่ะ
อา
แล้วพอเราลองมาใช้แล้วความมั่นใจยิ่งมากขึ้นก็คือคุณพ่อคุณแม่ที่ล้างหลอดเลือดมาโดยการทานผลิตภัณฑ์ของ Amwish มาตลอดอย่างเงี้ยค่ะปีนึง
มองโอกาสในการเจริญเติบโตว่าถ้าฉันจะเลือกทำแล้วเนี่ยสินค้าทดแทนอย่างอื่น
ใช่ ไม่มี
อา
ตลาดกว้างความต้องการสูง
นี่สมกับการเป็นนักธุรกิจและเป็นอยู่ในสายงานธุรกิจเรียนธุรกิจแล้วก็จริงๆมี
ค่ะ
vision ในการมองดูอนาคตก็คือต้องเลือกให้มันถูกทางด้วย
ใช่ คือถ้าเราตั้งใจแล้วเราก็มองค่ะ อย่างเช่น คืออุ้ยมองว่าถ้าเราจะจับอะแล้วธุรกิจนั้นเป็นช่วงของกระแส มันจะทำให้เราอะค่ะสามารถเติบโตได้อย่างรวดเร็ว นึกง่ายๆเลยตอนโควิด ใครจับธุรกิจแมส จับธุรกิจฟ้าทลายโจรมันช่วงจังหวะเวลาของมัน
อาๆๆ
แปด ปีที่แล้ว อุ้ยเห็นผลิตภัณฑ์ของ Amwish Unitech มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่คนไทยทุกคนต้องกิน ถ้าคุณต้องการรอดจากภัยเงียบเส้นเลือดตีบตัน แล้วเราก็มั่นใจจากการที่ให้ครอบครัวเราใช้ผลลัพธ์ทางการแพทย์มันชัดมาก จนถึงทุกวันนี้ แปด ปีเนี่ยมันทำให้เราสามารถช่วยเหลือผู้คนได้เยอะ ก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกมั่นใจมากขึ้นกับสิ่งที่เราเลือก
แล้วพอตัดสินใจแล้วเลือกปุ๊บเริ่มวางแผนไปเลยไหมเพราะจริงๆอย่างที่คุยที่เกริ่นเริ่มต้นครับชื่อเป็นสาวเหนือจริงๆเป็นสาวใต้แต่ณปัจจุบันก็ไม่ได้เป็นนักธุรกิจที่ทำงานอยู่ในแค่แวดวงใต้มีภาคกลางไปเหนือด้วยแล้วซ้ำ
ค่ะ กว่าจะมาเป็นวันนี้เมื่อ แปด ปีที่แล้วอุ้ยก็ยังเป็นใสๆเลยค่ะ ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับ เอ็ม แอล เอ็ม เลย รู้แค่ว่าเราเห็นความสำเร็จที่ปลายทาง แล้วพอเราเข้ามาเราก็รู้สึกเราเกิดความเชื่อ ว่าถ้าวันนี้เราเลือกแล้วอะค่ะ สิ่งที่เราต้องการอะทางที่เราจะไปปัญหามีแน่ เพราะผลลัพธ์เรามันใหญ่ไงคะ
อา
ปัญหาระหว่างทางมันมาแน่ๆ เราเตรียมใจเอาไว้แล้ว หลังจากนั้นเหลือแค่เรียนรู้ค่ะ เรียนรู้ว่าเราต้องทำยังไงบ้าง ต้องรู้อะไรบ้าง เอาจริงๆ เป็นคนที่ไม่ถนัดงานขายเลยด้วยซ้ำ เพราะตอนทำธุรกิจส่วนตัวต้องไปเจอลูกค้า คุณเอิร์ธเชื่อไหมว่า อุ๊ยจอดรถอยู่หน้าบ้านลูกค้าเป็นชั่วโมง อุ๊ยไม่กล้าที่จะเดินเข้าไปแล้วบอกว่า อุ๊ยมีผลิตภัณฑ์
ทำอะไรทำใจก่อนเหรอ
มันกลัว <laughs> มันกลัว มันไม่กล้า เป็นคนประมาณนี้ค่ะ
อา
สังคมน้อย เพื่อนน้อย ใช่ แต่พอมาอยู่ในธุรกิจเนี้ย
อา
ทุกวันเนี้ยมันเกิดจากการที่เราต้องเรียนรู้แล้วเราก็ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆ
คุณก็เป็นคนหนึ่งคนที่มองว่าผลลัพธ์ที่ได้มันไม่ใช่แค่ตัวเลขรายได้เนาะบุคลิกภาพสังคม
เปลี่ยน การพัฒนาตัวเองนี่วิชอบมากค่ะ ในธุรกิจนี้จะทำให้เราพัฒนาตัวเองคือเป็นคุณในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าที่ผ่านๆมา
เออ และขยายยังไงครับจากเริ่มเป็นสาวใต้ก็น่าจะบริหารทางใต้ตอนนี้คือมีทั้งทีมอยู่ที่เหนือด้วยกลางด้วยมันต่อยอดยังไงหลายๆคนอยากประสบความสำเร็จแบบนี้
ช่วงแรกก็ทำในพื้นที่ประมาณ สามสี่ ปีเลย และหลังจากนั้นด้วยความมีทีมงานที่ขยายไปนะคะ ขยายจากองค์กรชั้นล่าง ขยายไปทางภาคเหนืออะเราก็เห็นแล้วว่าเอ้ยคนนี้มีศักยภาพนะน่าโฟกัส
อืม อือฮึ
ก็ตัดสินใจบินขึ้นไป ทำให้มีโอกาสได้เจอกับผู้นำทางภาคเหนือ แล้วเราก็ค่อยๆขยายองค์กรกันขึ้นมาค่ะ
ยิ่งยากขึ้นไหมมันดูน่าจะต้องแบบโอ้โฮ คนละพื้นที่ต้องสื่อสารกันลำบากไหม
จริงๆถามความยากในพื้นที่แต่ละพื้นที่ส่วนตัววิวิมองว่ามันไม่ได้ยากเลย
อือหือ
นะคะ เพราะว่าหนึ่งเราอะเรารู้สึกว่าเราไปในฐานะผู้ให้ เราไปให้โอกาส เราไปมอบสิ่งดีๆให้เขา
อืม
เชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมไม่เกี่ยว เพราะทุกคนต้องการเรื่องของการมีชีวิตที่ดีขึ้น มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
อืม
มีสุขภาพที่ดี มีรายได้ที่ดี ดังนั้นก็เลยไม่ได้เป็นปัญหาอุปสรรคเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวนี้การเดินทางก็สะดวกหาดใหญ่ก็บินตรงไปไหนก็ได้
อ่า
ชอบได้ไปในสถานที่ใหม่ๆ ได้เจอผู้คนใหม่ๆ ก็เหมือนกับเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ทำให้เรามีโอกาสได้ท่องเที่ยว ได้รู้จักผู้คนหลากหลาย ซึ่งปกติก่อนหน้านี้เราก็มีแค่ตัวเราอยู่ในบ้านอยู่ในครอบครัวก็มีอยู่แค่นี้สังคมเล็กๆ ตอนนี้เราเปิดกว้างมากค่ะ
แล้วคุณอุ้ยคุณเดิมไปไหนอะที่บอกว่าขับรถไปอยู่หน้าบ้านลูกค้ากว่าจะเข้าได้ทำใจเป็นชั่วโมง
ก็พัฒนาเปลี่ยนไปแล้ว คนเดิมก็ทิ้งไว้ตรงนั้นนะคะ เพราะเรารู้ว่าวันนี้ถ้าเราอยากประสบความสำเร็จอะค่ะ
อ่าฮะ
เราต้องเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงบ้าง เชื่อมั่นว่าก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆ อย่างเช่นในธุรกิจเนี้ยค่ะ
อืม
ถ้ามองเป็นสมการความสำเร็จนะคะ ความสามารถเนี้ยเรามาเรียนรู้กันได้ โดยเฉพาะเหมือนที่ Amwish Unitech อะค่ะ เรามีโรงเรียนสอนธุรกิจ
อืม
เรามีการจับมือทำ เรามีการสอนขั้นตอนของคนสำเร็จว่าทำแบบไหนยังไง
อืม
พัฒนาได้ ความสามารถคูณความพยายาม ความพยายามคือต่อให้คุณเจอปัญหาอุปสรรคขนาดไหนอะค่ะ แต่ถ้าวันนี้คุณเห็นว่าเป้าหมายที่คุณจะไปอะมันคุ้มค่า เราก็จะยังคงพยายามต่อให้เราเจอปัญหา แต่สมการสุดท้ายอันนี้ค่ะสำคัญที่สุด คูณด้วยทัศนคติต่อให้คุณเก่งขนาดไหน
อืม
ต่อให้คุณพยายามมาทั้งชีวิต แต่ถ้าทัศนคติติดลบ ธุรกิจนี้ไม่ประสบความสำเร็จ
และสมการไม่ใช่แค่บวกเนอะพอคูณมัน
คูณใช่
double แบบทวีคูณจริง
ใช่ติดลบนิดเดียวก็ไม่ได้ อุ้ยเลยมองว่าในธุรกิจเนี้ยค่ะ เขาสามารถเปลี่ยนเราในเรื่องของความคิดทัศนคติ ดังนั้นไม่ใช่แค่เอามาใช้ใน Amwish นะคะ ถ้าเราเป็นหนึ่งคนที่สามารถปรับเรื่องทัศนคติได้อะค่ะ ปัญหาอื่นๆในชีวิตที่เราเจอ เราก็จะมองมันในอีกรูปแบบหนึ่ง เหมือนเป็น growth mindset ที่มันเติบโตต่อไปได้ค่ะนี่คือเรื่องที่ดีมาก
ๆอ๋อ เออถ้ามองถ้ามองด้านนี้มันเป็นภาพบวกที่ดีมากจริงๆอ่ะแต่ว่าการทำธุรกิจแบบนี้แน่นอนมันเป็นการทำงานกับคน
จริง ใช่ <chuckles>
ซึ่งไม่ใช่แค่ เอ็ม แอล เอ็ม หรอกมันเป็นหลากหลายการทำงานอ่ะอยู่ในบ้านบริหารครอบครัวมันก็ยังเจอคนเลย
เจอค่ะ
แล้วเวลาคนมาบอกว่าแบบคนทำอาชีพนี้แบบอิจฉากันบ้างละนะครับแบบฟ้องนายขายเพื่อนหรือเนี้ย
อืมก็มีอยู่แล้ว ยิ่งในธุรกิจเครือข่ายที่รายได้มันเอื้อกันมันถึงกันอย่างเงี้ยการทำงานบางครั้งความคิดเห็นแตกต่างกัน
อืมอืมอืม
คนเราคิดไม่เหมือนกันอยู่แล้วค่ะ และเพราะแต่ละคนการเติบโตมามุมมองก็ไม่เหมือนกัน ดังนั้นการที่เราจะมามีทิศทางไปด้วยกันทางเดียวกันแน่นอนปัญหาระหว่างทางอย่างที่คุณเอิร์ธพูดมาเมื่อสักครู่เจอหมด
แล้วเราทำไงอ่ะ
อย่างที่วิบอกเลยค่ะ หนึ่ง ตัวเราปรับทัศนคติก่อน ปรับก่อนว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะคะ มันเกิดจากอะไร
อืม
มันไม่ใช่ปัญหาอุปสรรคที่จะทำให้เราหยุด แต่มันเป็นการมองปัญหา ปัญหานี้มันเกิดจากอะไรบ้าง เราจะแก้ไขไปต่อแบบไหน ทำไมจุดนี้ถึงเกิดปัญหาแบบนี้ ทำไมจุดนี้ถึงเกิดปัญหาแบบนี้ ถ้าเราผิดเราก็ยอมรับว่าเราผิดพลาด เราก็แก้ไขใช่
เรียนรู้มันไปซะ
เรียนรู้แก้ไขไปต่อ แค่นั้นเอง แล้วก็ เราก็พยายามถ่ายทอดส่งต่อให้กับทีมงานเราที่เข้ามาว่า ถ้าวันนี้คุณอยากประสบความสำเร็จอะค่ะสิ่งหนึ่งที่คุณต้องพยายามปรับนั่นก็คือเรื่องของทัศนคติ ไม่คิดลบกับบริษัท ไม่คิดลบกับ upline กับ downline กับ sideline เพราะถ้าเมื่อไหร่คุณคิดลบคุณไปต่อไม่ได้
ซึ่งจริงๆแล้วหลักการตรงนี้มันก็ใช้โดยรวมเนอะถึงแม้ว่าเราจะเป็นพนักงานในองค์กร ถ้าเราคิดร้ายกับเพื่อนกับหัวหน้าแม่บ้าน
ใช่ค่ะ มัน มันอยู่ได้ไม่นาน
อ่า
มันไปต่อไม่ได้จริง ๆ
อือหือ
ค่ะ ดังนั้นถึงได้บอกว่าสมการของความสำเร็จในธุรกิจนี้ค่ะ ต่อให้คุณเก่งขนาดไหน คุณพยายามมาเต็มที่แล้ว แต่ถ้าเมื่อไหร่คูณด้วยทัศนคติ คุณแค่ติดลบ ศูนย์จุดหนึ่ง ผลลัพธ์มันก็คือติดลบ
ซึ่งฟังดูเหมือนจะง่าย แต่มันน่าจะยากกว่าจะ step แต่ละ step มันเห็นผลยังไงยกเป็นตัวอย่างได้ไหมแต่ละปีมันมีก้าวกระโดดหรือเรามีบทเรียนประสบการณ์ยังไงเล่าให้กับน้องๆฟัง
อาจจะเป็นว่าเราเป็นเจ้าของกิจการมาก่อน
อือหือ
ดังนั้นสิ่งหนึ่งพอเข้ามาปุ๊บ อุ้ยก็ต้องมาเริ่มเรียนรู้ก่อนเลยว่าอุ้ยต้องรู้อะไรบ้าง พื้นฐานเลยสินค้าที่แอมวิชสินค้าไม่ได้เยอะไงคะเราก็มาเรียนรู้พยายามรู้ให้ลึกรู้ให้จริง
อืม
ให้เราเป็นไม่ใช่แค่คนขายสินค้า แต่เรายกระดับเราให้เป็นคนให้คำปรึกษาเรื่องสุขภาพให้กับผู้คนเรื่องธุรกิจให้กับผู้คนอย่างเงี้ยค่ะ เข้ามาเรียนรู้ปุ๊บอ่ะพอเราเริ่มทำงานจริงๆ ยิ่งธุรกิจเครือข่ายเราต้องทำงานกับคนมากมายหลายคนน่ะเราก็ค่อยๆมาเจอ step ที่มันยากขึ้นไปทีละ step การทำงานกับคนยิ่งเป็นทีม มีคนมากมายอย่างเงี้ยเราจะทำงานกับคนส่วนใหญ่ยังไงมีทิศทางไปเป็นทีมกันแบบไหนยังไง ปัญหาระหว่างทางเจออยู่แล้ว
ซึ่งผลลัพธ์จะเป็นที่น่าพอใจตอนที่เราเริ่มมั่นใจตอนไหนอะ
ต้องบอกว่าถ้าเป็นเรื่องของยอดเงินด้วยความว่าแผนของธุรกิจ Amwish อะค่ะเงินเร็วเงินไวเงินเยอะดังนั้นช่วงแรกที่เข้ามาทำอะอุ้ยเห็นผลลัพธ์เรื่องตัวเงินเลย
ภายในเท่านั้นเท่าไหร่
ตอนนั้นจริงๆสิบสี่วันที่เข้ามาทำจับรายได้หลักแสนแล้วอะ
โอ้ my god
เออก็เลยทำให้ไปย้อนกับธุรกิจตัวเองว่า
ฉันทำอะไรอยู่
กว่าจะได้เงินแสนอ่ะมันต้องลงตอนทำนำเข้ากำไรหลักแสนวิลงหลักล้านนะคะแต่ธุรกิจ Amwish อ่ะสิบสี่วันวิทำเงินได้หนึ่งแสนเป็นแสนแรกกับธุรกิจเครือข่ายแล้วหลังจากนั้นคือมันเสร็จแล้วมันไม่ต้องลงทุนแล้วนี่ขนาดเราไม่มีความรู้ขนาดเรายังไม่ได้อะไรเลยเราหาเงินได้แบบนี้เราเลยมองภาพคนสำเร็จว่าถ้าวันหนึ่งเรารู้วิธีการสร้างเครือข่ายเรารู้วิธีการประสบความสำเร็จขั้นตอนในธุรกิจนี้ใน
สองสัปดาห์เนาะ
Amwish มีอะไรบ้างถ้าอุ้ยรู้นะมันจะยิ่งใหญ่ขนาดไหน
ศูนย์มันจะต่อท้ายเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆคนใกล้ตัวเขาว่ายังไงอะ
ใช่ คนใกล้ตัวช่วงแรกก็ไม่ค่อยโอเคค่ะกับเรื่องของการที่เราไม่มีเวลาค่ะเราจัดสรรเวลาไม่ได้พอคือเรามุ่งกับงานเราก็ทำงานเต็มที่แต่พอเขาเห็นผลลัพธ์จากสิ่งที่เราไปทำเรามีรายได้มาดูแลทั้งบ้านได้
คนรอบข้างมองตอนที่มันเริ่มไปแล้วแล้วตอนแรกๆที่บอกจะไปทำอ่ะเขาไม่มีห้ามด้วยเหรอ
ไม่ค่ะอาจจะด้วยว่าเราทำธุรกิจกันอยู่แล้วเราก็เลยมองว่านี่ก็คือหนึ่งธุรกิจ
อ่า ไปหารายได้เสริมนะนะตอนแรกมองเป็นแบบนั้น
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าเราก็ไม่ได้ทิ้งทุกอย่างแล้วมาจับอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องมองยังไงกับอนาคตกับอาชีพนี้บ้างครับเพราะทำมาหลากหลายด้านจนวันหนึ่งมาเจอทางนี้เอ้ยฉันคิดว่ามั่นคงเดี๋ยวหลายๆคนจะเริ่มถามว่าแบบอ้าวถ้างั้นไปเจออะไรที่ดีกว่า ก็จะย้ายไปอีกอะสิ
มันมีความสวยงามของมัน นอกเหนือจากเรื่องของเงิน เรื่องของรายได้ เรื่องของอิสรภาพต่างๆแล้วอะค่ะ
อืม
วิค้นพบว่าในธุรกิจนี้สิ่งหนึ่งที่สวยงามมากๆนั่นคือการที่เราส่งต่อ เราสามารถสร้างคุณค่า เราสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนได้ มันมีคนอีกมากมายเลยนะคะคุณเอิร์ธที่อาจจะเป็นเหมือนอุ้ยเมื่อ เจ็ดแปด ปีที่แล้ว ที่อยู่ในอาชีพอะไรก็แล้วแต่ที่เขาทำมาสักระยะแล้วเขาก็อยู่ด้วยความสบายๆเหมือนอยู่ใน comfort zone ของเขาอะ
อ่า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 
เขาไม่รู้เลยว่าเขาต้องเดินไปอีกห้าปีสิบปียี่สิบปีปลายทางเขาคืออะไรอุ้ยเชื่อว่าจะมีคนแบบนี้อีกเยอะมาก
อืม
แต่วันนี้ถ้าเกิดว่าเขามีสติสักนิดแล้วเขารู้ว่าเขาเดินมานานแล้วนะเขาก็เหนื่อยมาเต็มที่แล้วนะแต่ทำไมชีวิตเขาทุกวันนี้เขายังเหนื่อยอยู่ถ้าเขาเจอคำถามนี้เมื่อไหร่
อืม อืม
Amwish คือหนึ่งทางลัดอีกหนึ่งทางที่วันนี้ทางมันอาจไม่สวยงามอย่างที่วิบอกทุกหลุมทุกบ่อทุกปัญหาอุปสรรคคนที่ไปถึงอ่ะเขามาบอกคุณอยู่ว่าคุณจะเจออะไรบ้าง
อ่า
คุณจะแก้ปัญหาไปยังไงบ้างขออย่างเดียวเลยค่ะใจ ความอดทนถ้าวันนี้เราชัดเจนกับเป้าหมายที่เราจะไปวิเชื่อว่าทุกคนก็สามารถไปถึงเป้าหมายที่ตั้งใจไว้ได้แล้วก็อย่ารออย่างที่เราคุยกันเมื่อสักครู่เลยค่ะเงินเราทิ้งไปทุกวันวันละบาทวันละบาทเวลามันนับถอยหลังไปทุกวันเราไม่รู้ว่าเราจะรออะไรถ้าเราเจอหนทางที่ใช่มันยากลำบากแบบไหนแต่ถ้าวันนี้เป้าหมายเราชัดวิเชื่อว่าทุกคนก็ประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายได้เช่นเดียวกันวันนี้สำหรับอุ้ยอะค่ะ
อืม อ่า
Amwish ไม่ใช่แค่ธุรกิจแต่คือครอบครัวไปเรียบร้อยแล้วมันคือครอบครัวที่ทำให้เรามีโอกาสเปลี่ยนแปลงจากเวอร์ชั่นอุ้ยคนเดิมมาเป็นอุ้ยคนใหม่มันเป็นหนทางที่เราไม่ได้เดินคนเดียวค่ะ Amwish อยู่เคียงข้างกับนักธุรกิจทุกคนตั้งแต่วันแรกพัฒนาทุกๆอย่างปรับเปลี่ยนทุกๆอย่างเพื่อให้คนที่เข้ามาอยู่ใน Amwish เราสามารถทำการตลาดได้ง่ายไม่ว่าจะเป็นตัวผลิตภัณฑ์ที่พัฒนามาต่อเนื่องรูปแบบการทำธุรกิจตอบโจทย์สามารถสร้างรายได้ให้ได้อย่างรวดเร็วเหมือนเราเรียนรู้พัฒนาไปด้วยกันทั้งตัวนักธุรกิจและตัว part บริษัทที่พยายามที่จะให้ดีขึ้นดีขึ้นเพื่อที่เราจะไปสู่เป้าหมายเดียวกันค่ะถ้าใครที่มีโอกาสได้เข้ามาสัมผัสกับ Amwish Unitech คุณจะรู้เลยว่ามันคือความอบอุ่นตั้งแต่ ซี อี โอ ผู้บริหารเรามีสินค้าที่ตอบโจทย์เป็นโมเดลการจัดการสุขภาพที่ไม่ยุ่งยากวุ่นวายซับซ้อนสินค้าเรามีมาตรฐานที่ได้รับรางวัลระดับโลกต่อเนื่องมาถึงสิบสองปี
อืม
แผนการจ่ายคอมมิชชั่นต่างๆส่วนตัวอุ๊ยที่นี่ดีที่สุดแล้วที่เหลือถ้าเราไม่ประสบความสำเร็จดูที่ตัวเราแค่นั้นเอง
อ่าฮะ แล้วเขาไม่มีเรื่องแบบน้อยใจกันบ้างเหรอน้อยใจบริษัทน้อยใจกับเพื่อนหรือดราม่าที่เขาบอกว่าเกิดขึ้นเพราะมันอยู่กับคนอ่ะ
มี มีอยู่แล้วค่ะแต่ว่าวันนี้ถามว่าบางครั้งเราเปลี่ยนแปลงใครไม่ได้แล้วบางคนก็มีช่วงจังหวะช่วงเวลาชีวิตของแต่ละคนเองอย่างเช่นในเครือข่ายอย่างเงี้ยค่ะเรามองว่าหลายคนรู้สึกเข้ามาเราอยากจะเจอผู้นำที่เก่งเปรียบเสมือนเหมือนเราอยากจะไปเจอผลไม้ที่มันพร้อมกินน่ะแต่ในความเป็นจริงนี่มันคือการสร้างตั้งแต่เราปลูกมาเติบโตรดน้ำพรวนดินหรือแล้วต่อให้เราตั้งใจรดน้ำพรวนดินยังไงไม่มีใครการันตีเลยว่าต้นนี้จะโตเราเร่งใครไม่ได้ด้วยดังนั้นถ้าเรามองว่านี่คือธรรมชาติอะค่ะหลายคนเข้ามาบางคนอาจจะติดปัญหาครอบครัวติดปัญหาส่วนตัวที่เขายังไม่สามารถเติบโตต่อไปได้มันก็คือธรรมชาติของธุรกิจนี้เช่นเดียวกันแต่ถ้าวันหนึ่งเขาพร้อมเขาเคลียร์ตัวเองได้และเขารู้ว่าที่เนี่ยคือที่ที่ดีที่สุดสำหรับเขาแล้วอุ้ยเชื่อว่าวันนั้นเขาก็จะกลับมาแล้วก็เติบโตไปกับเราต่อ
อืม อ๋ออ่า อืม นึกภาพของคุณอุ๊ยคนที่แบบไม่กล้าพูดไม่กล้าเจอคนอื่นไม่ออกเลยเนาะเพราะดูปัจจุบันคือกลายเป็นแบบคนที่มีความมั่นใจเป็นผู้หญิงที่พูดคล่องมันดูไม่มีอุปสรรคอะไรเลยอะ
อุปสรรคมีอยู่แล้วค่ะ
ยกตัวอย่างได้ไหมครับว่าที่ผ่านมาฉันเจออุปสรรคที่บอกว่าแบบมีหลุมมีบ่อหรืออะไรก็ตามที่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบฉันเลี้ยวรถกลับดีกว่า
หลักๆของอุ้ยจะเป็นเรื่องเวลามากกว่าเพราะด้วยความว่าเราจริงจังเราทุ่มเทเราไม่มีเวลาอยู่กับครอบครัวอย่างเงี้ยไม่มีเวลาที่บ้านก็แบบเมื่อไหร่จะกลับเมื่อไหร่จะมา
ตะกี้ถามเพื่อนมีงอนกันไหมแล้วที่บ้านงอนไหม
มี ก็มีค่ะมีเป็นธรรมดาแต่ว่าเราก็เคลียร์ว่าเราทำอะไรอยู่สิ่งที่เราทำเราทำเพื่ออะไรแล้วก็ที่สำคัญเหมือนส่วนตัวอุ้ยอะปัญหาเราเจออยู่แล้วค่ะคุณเอิร์ธแต่อย่างที่อุ้ยบอกเลยทัศนคติเราจะมองปัญหานั้นให้อุ้ยหยุดอยู่ตรงนี้หรืออุ้ยจะไปต่อนะคะ
เคยบ้างไหมมีบ้างไหมไอ้วันที่บอกว่าทางด่วนไปแล้วแบบไม่ไหวแล้วฉันทิ้งรถแล้วฉันกลับรถดีกว่าเลย
มี มีบ่อย มีบ่อย มีแต่เมื่อไหร่ที่วันนั้นเกิดคำถามนั้นขึ้นมาอุ๊ยตอบตัวเองได้ว่าอุ๊ยเต็มที่แล้วไม่ไหวแล้วนะแต่ทุกครั้งที่ย้อนถามตัวเองอะค่ะมันยังไม่เคยถึงวันนั้นคนอื่นยังลำบากกว่าเราเยอะแยะมากมายเลยค่ะนี่มันแค่เป็นปัญหาที่มาทดสอบความอดทนของเราแค่นั้นเอง
การให้กำลังใจตัวเองหรือว่าแบบเพิ่มแบตให้กับตัวเองคือไงมองมองรอบอย่างเงี้ยเหรอ
จริง อุ๊ยเป็นคนที่ชาร์จตัวเองได้ดีมากเพราะว่าถ้าไม่ชาร์จตัวเองก็ไปต่อไม่ได้จริงไหมคะ
อา อืมอืมอืม
แล้ววันหนึ่งที่วันที่เรารู้สึกว่าถ้าวันนี้เราไม่ทำธุรกิจเครือข่ายแล้วเรากลับไปทำตัวอื่นอุ้ยก็เห็นวังวนของมันน่ะเราอยากจะหลีกหนีจากการที่มันต้องเหนื่อยหาเลี้ยงหากินไปแค่ตรงนั้นน่ะเราอยากทำอะไรที่ทำให้มันเต็มที่สร้างแล้วมันเสร็จวันที่มันสร้างเสร็จผลลัพธ์มันคุ้ม
อืม มีคนมาถามไหมแล้วถ้ามาทำด้วยพี่การันตีหนูได้ไหมว่าแบบจะประสบความสำเร็จแบบพี่
คือจริงๆเนี่ยอุ้ยเชื่อว่าในธุรกิจ Amwish ค่ะวันนี้ถ้าคุณเป็นหนึ่งคนที่รักการเรียนรู้และเรารู้ว่าปัญหาที่เราจะเจอเราจะเจออะไรบ้างมีความอดทนเรียนรู้ปรับเปลี่ยนตัวเองได้ปรับทัศนคติตัวเองได้ความสำเร็จมันไม่ได้ยากเกินเลยค่ะเพราะคนที่ไปมาถึงแล้วเขารู้ว่าปัญหามันมีอะไรบ้างเขามาบอกคุณทุกทางบอกทุกหลุมบอกทุกบ่ออยู่แล้วเราแค่มาเรียนรู้แล้วก็เดินไปด้วยกัน
การการันตีที่ดีที่สุดไม่ต้องเป็นการการันตีจากคนอื่นเราต้องการันตีด้วยตัวเอง
ถูกต้อง ดังนั้นคุยกับตัวเองให้ชัดอย่างที่พี่พูดตั้งแต่ต้นเลยค่ะหาให้เจอว่าทุกวันนี้สิ่งที่เรากำลังยืนอยู่หรือสิ่งที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้มันตอบโจทย์เราไหมถ้าคุณเหนื่อยมาสี่สิบปีแล้วห้าสิบปีแล้วคุณยังมองไม่เห็นเป้าหมายคุณยังไม่มีสิ่งที่คุณต้องการแสดงว่าย้อนกลับไปเครื่องมือที่คุณถือที่คุณทำอยู่อ่ะมันไม่ใช่แล้วถ้าวันนี้คุณคิดได้แล้วว่าคุณจะไม่เดินอยู่บนทางสบายๆที่ไม่เห็นเป้าหมายคุณตัดสินใจเมื่อไหร่ที่นี่คือคำตอบค่ะ
มีอะไรอยากจะบอกสำหรับคนที่บอกว่าอยากประสบความสำเร็จแบบพี่อุ๊ยคำจังเลย
คือจริงๆความสำเร็จอะค่ะทุกคนน่ะมีได้ทุกคนมาถึงความสำเร็จได้เช่นเดียวกันคือเราต้องดูก่อนว่าความสำเร็จที่เราต้องการเนี่ยเขาต้องการอะไรบ้างแล้วเราก็สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองเรียนรู้เพราะวิเชื่อว่าคนทุกคนเรียนรู้ในสิ่งที่เราอยากจะเป็นได้ไม่ว่าจะในสาขาอาชีพไหนดังนั้นขอเพียงแค่มีความพยายามมีความเชื่อที่มันชัดเจนแค่เราเชื่อว่าเราทำได้แค่เราเชื่อว่าเราจะเป็นหนึ่งคนที่ประสบความสำเร็จอะค่ะความเชื่อสำคัญมากๆเลย
อ่าฮะ อือหือ
เพราะว่าระยะทางที่เราเดินไปปัญหาอุปสรรคในทุกสาขาอาชีพเราเจออยู่แล้วแต่ความเชื่อจะเป็นหนึ่งอย่างที่ทำให้เรายังคงพยายามเดินต่อเดินต่อในวันที่ปัญหามันมากมายสุดท้ายเราจะไปถึงปลายทางความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ
อืมน่าจะเป็นคนที่ ให้แง่คิดแล้วก็กำลังใจรวมถึงเป็นแรงบันดาลใจจากเดิมที่เธอบอกว่าณตอนแรกเนี่ยเธอไม่สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับใครได้วันนี้เป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนเลยเนาะแล้วก็รวมถึงถ้าอยากจะมาลองเปิดประสบการณ์และเปิดใจกับ
ค่ะ
เอ็ม แอล เอ็ม หรือการเป็นนักธุรกิจ
ค่ะ
อาจจะที่นี่ด้วยก็ได้ Amwish Unitech
ต้องที่นี่สิคะ Amwish ค่ะ
อ่า ขอบคุณมากครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ